สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดื่มเบียร์ที่ Rooftop bar ที่โรงแรมในตัวเมือง Washington DC ค่ะ อีฉันก็เดินอย่างกับนางแบบเลยนะคะ อยู่ท่ามกลางถนนในเมือง D.C นะคะ ตึกที่ D.C นะคะ ส่วนมากก็จะมีความเป็น modern หน่อยนึง เป็นความใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะ เดินผ่านโรงแรมหลายที่ไปกับพ่อใหญ่บ้านจ้า เราก็จะถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็เจอคนที่เป็น homeless นะคะ เข้าไปที่ทำงาน อีฉันก็แบบกลัวมากเลยนางมาตะคอกใส่ฉันนะคะ ก็เลยแบบโอ๊ยสามีจ๋าช่วยพาฉันไปดื่มแก้เซ็งหน่อยวันนี้นะคะ หลังเลิกงานมีความเครียดมากเลยนะคะ นี่ก็ทางเดินขึ้นไปที่ rooftop bar ของโรงแรมจ้ะนี่ถึงแล้วนะ พี โอ วี นะคะที่เราจะไปกันนะคะ เขาก็ตกแต่งแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นทางกลับกันสามีสั่งไวน์ฉันสั่งเบียร์นะคะ ปกติฉันจะดื่มไวน์มากกว่าเบียร์นะ แต่วันนี้มีความแบบว่ากระหายนิดนึง มีความร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนมากนะคะ อากาศดีๆ นี่นะคะ ก็อยู่ด้านบนของโรงแรมนะคะ ส่วนด้านนั้นนะคะที่เรามองเห็นไกลๆนะคะ ก็คือหลังคาบ้านตาทรัมป์ตรงนี้ก็จะเป็น Washington Monument นะคะ ตึกนี้นะคะก็จะเป็นมองเห็น Washington Monument แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น The White House นะคะทำเนียบขาวค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบาร์ค่ะ เขาก็ตกแต่งได้สวยงามนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มองวิวพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะเพื่อนๆ นี่เขาก็จะมีค็อกเทลแล้วก็มีเบียร์ อันนั้นก็จะเป็น tap เบียร์นะคะ จะเป็นเบียร์สดนะคะ ส่วนมากที่นี่ก็ขายเบียร์สดแบบอร่อยมากจึ้งเลย อันนี้ก็จะเป็นวิวใกล้ๆทำเนียบขาวนะคะ ด้านบนหลังคานะคะ เขาก็จะมีกล้อง มีอาวุธยุทโธยุทโธปกรณ์ครบเซตนะคะ ในการส่องคนที่เขาอยู่ไกลๆนะคะ เราคิดว่าไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บนทำเนียบขาวนะคะ นี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินคือสวยเวอร์มากอีฉันชอบดูพระอาทิตย์ตกดินมากเลยนะคะ มีความเลิศ อันนี้ก็จะเป็นยามค่ำคืนของ D.C นะคะ ก็จะเป็นเหมือนปราสาทเลย อันนี้ก็จะเป็น The Capitol Hills นะคะ นี่ฉันผ่านหลายที่สำคัญของอเมริกามากเลย